สวัสดีครับผม เอ็ม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว ดิจิตอล Power Meter นะครับรุ่น PZEM ศูนย์หกหนึ่ง นะครับตัวนี้ นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ จะเป็นตัวที่ ใช้งานได้ง่ายนะครับก็คือมันจะมีแสดงค่าได้อยู่หมดสี่ค่านะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อใช้งานแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับซึ่งด้านหลังนะครับก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อสายนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับการทำงานก็จะแบ่งกันเป็นสองคู่นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นคู่ระหว่างจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเนี่ยนะครับก็ ต่อกับ current transformer นะครับก็ตามไดอะแกรมอันนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปคล้องกับสายที่เราต้องการ เช็คกระแสนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก็จะเป็น จุดที่สามกับจุดที่สี่อันนี้นะครับก็เอาไปต่อกับแรงดันไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับก็เป็นไฟเลี้ยงให้กับตัว power meter นะครับแล้วก็เป็นจุดที่เราต้องการเช็คแรงดันด้วยนะครับโอเคผมต่อเรียบร้อยทั้งสองคู่แล้วนะครับผมก็จะ ต่อเข้าไปกับระบบนะครับเพื่อสาธิตนะครับในการ ต่อใช้งานนะครับก็ชุดสาธิตของผมเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัว circuit breaker นะครับก็ไฟเข้าทางด้านนี้แล้วก็มี output ออกมานะครับก็จะมี line กับ neutral นะครับแล้วก็มี terminal นะครับซึ่งการใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ terminal เนี่ยก็เป็นแค่จุดเชื่อมต่อนะครับเราอาจจะไม่ต้องเชื่อมต่อโดยใช้ terminal แบบนี้ก็ได้นะครับก็ขอให้สามารถที่จะต่อสายเข้าไปได้นะครับแล้วก็ออกจากจุดเชื่อมต่อตัวนี้เนี่ยนะครับก็เข้าไปที่ตัวสวิตช์นะครับแล้วก็ไปปลั๊กนะครับตอนนี้เนี่ยปลั๊กผมต่อเอาไว้อยู่กับโหลดหลอดไฟนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งร้อยวัตต์นะครับโอเคผมก็จะเชื่อมต่อ แรงดันนะครับตรงนี้เข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการสาธิตนะครับผมก็จะใช้สีดำต่อกับสีดำนะครับและสีแดงต่อกับสีแดงเป็นไฟเลี้ยงครับแต่ว่าก็จะคล้องตัว ซี ที ตัวนี้เข้าไปนะครับตัวนี้เป็นลายของที่จ่ายกระแสไปให้โหลดนะครับก็จะ ตรวจวัดกระแสตรงนี้นะครับก็ต่อเข้าไปนะครับโอเคแล้วก็ต่อ ไฟเลี้ยงเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อ่าก็เป็นการเสร็จสิ้นในการต่อเข้าไปที่ระบบนะครับนี้หลังจากนี้นะครับเมื่อต่อเสร็จสิ้นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ จ่ายไฟเข้าไประบบนะครับพอจ่ายไฟเข้าไประบบนะครับก็ตัว power meter นะครับก็จะ ติดขึ้นมานะครับตอนนี้เนี่ย power meter เนี่ยนะครับก็จะแสดงทั้งหมดสี่ค่าที่หน้าจอครับก็คือมีแรงดันนะครับสองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ current ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่จ่ายโหลดนะครับก็ power นะครับก็ยังไม่มีเพราะยังไม่จ่ายโหลดนะครับแล้วก็พลังงานนะครับพลังงานสะสมเนี่ยนะครับอยู่ที่สามวัตต์ฮาวนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมจะลองเปิดโหลดเข้าไปนะครับจ่ายโหลดเข้าไปนะครับเปิดสวิตช์โหลดนะครับหลอดไฟติดแล้วนะครับหลอดไฟผมหนึ่งร้อยวัตต์นะครับก็จะอ่านได้ เก้าสิ สามจุดเจ็ด วัตต์นะครับ กระแสที่ใช้เนี่ย ศูนย์จุดสี่สาม แอมป์นะครับ นะครับ โอเค อันนี้ก็คือวิธีการต่อใช้งานนะครับ ทีนี้ผมก็จะแนะนำตัวการใช้งานนะครับสำหรับตัว Power Meter ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวปุ่มนะครับ ทางด้านขวามือปุ่มเล็กๆตัวนี้นะครับ ก็ทำอยู่ สาม หน้าที่นะครับ หน้าที่ที่หนึ่งนะครับก็คือกดสั้นๆนะครับ กดแล้วปล่อยนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดปิด backlight นะครับ กดแล้วปล่อยนะครับ เปิดปิด backlight นะครับ ถ้ากดยาวๆนะครับ กดยาวเกิน ห้า วินาทีนะครับ จะมีตัวหนังสือขึ้นมานะครับ พอตัวหนังสือขึ้นก็ให้ปล่อยมือ มันจะเป็นการ reset เป็นการตั้งค่าตัว power limit ตัวนี้ให้ alarm นะครับ ว่าจะให้มันตั้งเตือนนะครับ alarm ที่ power เนี่ยเท่าไหร่ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้โหลดเกินนะครับ มันก็จะเตือนนะครับ วิธีการเตือนของมันก็คือตัวหนังสือกระพริบตัว backlight ไฟกระพริบนะครับ โอเค ผมจะลองตั้งนะครับกดยาวๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวหนังสือมีกดขึ้นมาปล่อยมือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปล่อยมือนะครับไอตัวเลขตัวนี้กระพริบนะครับ ค่า default จะตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ นี้ถ้าเกิดผมอยากได้ที่ ยี่สิบ กิโลวัตต์แล้วให้มันเตือนขึ้นมานะครับ ว่าใช้โหลดเกินแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องรอให้ไอตัวหนังสือกระพริบเนี่ยนะครับ วนกลับมาตัวเลขสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ค่อยตั้งค่านะครับ มันก็จะกระพริบวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าผมมาถึงเนี่ยครับ ผมก็กดเพิ่มค่า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ได้ ยี่สิบ แล้วนะครับ โอเค ได้ ยี่สิบ กิโลวัตต์ตามต้องการแล้วนะครับ ก็กดยาวๆนะครับ ให้มีตัวหนังสือขึ้นอีกที กดยาวๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค แล้วปล่อยนะครับ ก็เป็นตั้งการตั้งค่าเตือนนะครับ ที่ ยี่สิบ กิโลวัตต์ บันทึกค่าลงไปแล้วนะครับ ทีนี้ ฟังก์ชันที่สามของหน้าที่ที่สามของปุ่มนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการรีเซ็ตค่า energy ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัว power meter เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่ามันไฟมันจะดับนะครับ มันก็จะจำค่าเดิมนี้ไว้นะครับ พอไฟติดขึ้นมานะครับ มันก็จะนับต่อจากค่าเดิมที่มันจำเอาไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะรีเซ็ตค่านะครับ ให้มันเริ่มต้นนับที่ศูนย์นะครับ ก็ให้เรากดปุ่มตัวนี้นะครับ กดยาวเลยครับ ยาวๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่ากดไปแล้วพอมีตัวหนังสือขึ้นนะ ก็อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ กดยาวต่อเนื่องไปนะครับ จนกระทั่งตัวเลขนี้กระพริบนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดรีเซ็ตนะครับอ่ะผมกดนะครับ ยาวๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า อ่ะ ตัวเลขกระพริบนะครับ พอตัวเลขกระพริบนะครับ ก็กดสั้นๆทีหนึ่งนะครับ เป็นศูนย์นะครับ ก็เป็นการรีเซ็ต เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้คือเป็นวิธีการใช้งานของเจ้าตัวดิจิตอลมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าซื้อจากผมไปเนี่ย ผมจะมีคู่มือภาษาไทยไปให้ด้วยนะครับ จะได้ไปอ่านทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ จะได้ใช้มันเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ต่อใช้งานมันเนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะครับผม